สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมตี300นะครับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้ก็กลับมากับรถ1คันนะครับเป็นรถ hatchback ขวัญใจทุกคนนะครับ ครับผมวันนี้ก็กลับมากับรถLexus โฉม hatchback นะครับสำหรับคันนี้เป็น Lexus CT 200h นะครับเป็นตัว Hybrid Premium นะครับสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่เพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับสำหรับ CT 200h คันนี้นะครับก็เป็นปี 2012 นะครับบริเวณด้านหน้านะครับก็ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับสวยโลโก้ทุกอย่างเนี่ยยังสวยอยู่กระจังหน้าสำหรับไฟอันนี้เป็น LED นะครับแล้วก็มี Daylight Running Time นะครับก็สามารถ ปรับเลี้ยวหลบไฟสูงได้นะครับคันนี้มาพร้อมสปอตไลท์นะครับแล้วก็มี park sensor ให้รอบคันนะครับ สำหรับบริเวณฝากระโปรงหรือกระจังเนี่ยอาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทางเราเก็บงานให้นะครับต่อไปเดี๋ยวไปดูบริเวณข้างรถนะครับล้อคันนี้นะครับเป็นล้อติดรถเดิมของโรงงานเลยนะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับยางปี 18 นะครับก็พอใช้งานได้ ส่วนริ้วรอยขอบแม็กทั้ง 4 วงเนี่ย ทางเราจัดการเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูในส่วนของภายในนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็นกุญแจแบบ keyless แล้วนะครับ ในตัวส่วนของภายในนะครับ โทนสีเนี่ยจะออกเป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัดลายไม้แล้วก็สีบรอนซ์มาเพื่อให้ดู modern นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับ push start เรียบร้อยพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับ3ก้านมี multifunction นะครับ ก็สำหรับเกียร์ก็เป็นแบบโฉม hybrid นะครับบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีเมาส์นะครับสำหรับปรับ command ตรงจอกลางนะครับแล้วก็แอร์เนี่ย สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับสำหรับตัวเบาะคันนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่หน้านะครับส่วนบริเวณด้านคนขับเนี่ยมี memory ถึง 3 จุดนะครับสามารถตั้งตำแหน่งที่ตั้งได้นะครับสำหรับตรงกลางนะครับก็มีปุ่มนะครับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับแล้วก็เวลาเราปรับ Sport Mode เนี่ย ตัวบริเวณจอแสดงผลนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็มี shift light บอกรอบต่างๆนะครับคันนี้มีเลขไมล์สะสมอยู่ 140,000 โลนะครับนอกจากนั้นคันนี้เนี่ยก็ยังมี Moonroof นะครับสามารถปรับยกหรือว่าเปิดได้ทั้งบานนะครับคันนี้นะครับซ่องในเดิมเม็ดอาร์ครอยดอททุกอย่างอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ scuff plate เนี่ยทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับสำหรับบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับโซนประตูหลังเนี่ยน็อตไม่มีการถอดขยับนะครับ scuff plate หรือว่ารอยต่างๆเนี่ยทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ เบาะด้านหลังสภาพดีมากเลยนะครับเหมือนไม่มีใครได้นั่งมาสำหรับคันนี้ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับลงมาเพื่อเพิ่มช่องเก็บสัมภาระด้านหลังได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับสำหรับบริเวณด้านท้ายหรือฝาท้ายของ CT 200S นะครับโลโก้ ก้านปัดน้ำฝนไฟแล้วก็ชื่อรุ่นป้ายรุ่นทุกอย่างอยู่ครบไฟเนี่ยไม่มีแตกขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคันนี้มี park sensor นะครับด้านหลังด้านหน้าก็คือมี park sensor รอบคันนะครับ สำหรับเม็ดอาร์ครอย dot หรือว่าน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยมีการถูกถอดแกะขยับหรือว่า ซ่อมแซมแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับโช้คฝาท้ายเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของบริเวณห้องเครื่องกันนะครับสำหรับบริเวณห้องเครื่องนะครับ เม็ดอาร์ครอย dot หรือว่าสติกเกอร์ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ครบนะครับอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆเนี่ยอยู่ครบสวยงามสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ 1,800 ซีซีนะครับเป็นเครื่องเดิมของ Lexus Hybrid Drive นะครับมี EV Mode นะครับก็สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเม็ดอาร์ครอย dot รอยเชื่อมต่างๆของหัวน็อตเนี่ยยังสวยนะครับไม่มีการถอดขยับหรือไขหรือเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ เจ้า Lexus CT 200h Hybrid Premium คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ตามเครดิตของลูกค้านะครับคันนี้เป็นปี 2012 นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0852504444 นะครับแล้วก็ LINE Official ของ Showroom นะครับ @300_garagelife นะครับนอกจากการเก็บงานขัดสีเคลือบแก้วคันนี้เรายังแถม warranty ให้ เป็นเครื่องเกียร์ส่วนควบ ECU นะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นคันนี้เราแถม warranty แบต hybrid ให้อีก 1 ปีเต็มนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อขอรูปได้ที่ LINE แอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมตี300ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสำหรับรถพรีเมียมประหยัดน้ำมันขนาดนี้นะครับรีบจอง